สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอก มา พูดคุยแลกเปลี่ยนเล่าให้พี่น้อง ได้รับทราบ อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ซันดาฟาร์มจะมา เล่าให้พี่น้องฟังถึงเรื่อง สัตว์ป่วยนะครับสัตว์ป่วยว่า เมื่อสัตว์เลี้ยงเราป่วยนะครับเราควรจะ ทำยังไง กับเขานะครับว่า จะปล่อยไป หรือว่าควรจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ซันดาฟาร์มจะเล่าให้ฟังนะครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีสัตว์ป่วยในคอกพี่น้องควรทำอย่างไรครับ ที่จะให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ง่ายต่อการดูแลรักษา นะฮะ พี่น้องยังไม่ควรปล่อยออกไปนะครับพี่น้อง ยังไม่ควรปล่อยออกไป เดินตามหมู่ตามพวกตามฝูงนะครับถ้าเราปล่อยออกไปเนี่ย อากาศที่มันร้อนนะครับอากาศที่มันร้อนแล้วบางทีเดินไกลนะครับบางทีเขาเดินไกลเดินตาม หมู่ตามพวกไกลเนี่ย มันจะส่งผลกระทบให้กับสุขภาพของเขา ทรุดโทรมลงนะครับทรุดโทรมลงเพราะฉะนั้นพี่น้องครับสัตว์ป่วยเราควรแยกออกจาก หมู่คณะควรแยกออกจากฝูง พูดง่ายๆว่าเราควรจะมีห้องพยาบาลนะครับนะควรจะมีห้องพยาบาลแยกไว้สำหรับสัตว์ป่วยโดยเฉพาะ อาทิเช่นวัวควายแพะแกะป่วยเนี่ยครับ เราควรจะแยกเขา มาดูแลพิเศษนะครับแยกเขาดูแลพิเศษคือต้องดูแลอย่างดีเพราะสัตว์ป่วยเนี่ยเป็นสัตว์ที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างเช่น ป่วยเป็นไข้นะครับป่วยเป็นไข้เราก็ต้อง มั่นใจก่อนนะครับต้องวัดไข้ให้มั่นใจก่อนว่า เขาอาการไข้เขาหายดีแล้วฟื้นตัวดีแล้วแข็งแรงดีแล้ว เราถึงปล่อยเขาไปเดินกินตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าเราปล่อยเขาไปเนี่ยหนึ่งเราไม่ได้รู้ว่าเขาจะไปตากแดดหรือเขาจะไปนอนแช่น้ำเป็นเวลานาน นะพี่น้องครับเราต้องดูแลดีๆนะต้องตรวจเช็คให้มั่นใจเลยครับว่า สัตว์ของเราหายป่วยดีแล้วนะครับ ถึงค่อยปล่อยออกไปถามว่ากี่วันดีกี่วันถึงจะปล่อยออกไป เวลาระยะเวลาไม่มีกำหนดนะครับพี่น้องไม่มีกำหนด เราต้องเช็คอาการไข้ของเขาว่า นะฮะเช็คเอาอาการไข้วิธีเราจะรู้ว่าไข้เขาปกติหรือไม่นิ่งหรือยัง เราจะเช็คด้วยการใช้ประหลอดวัดไข้ได้เท่านั้น แล้วเราก็ดูด้วยตาเปล่าได้ คือเขายังมีอาการซึมหรือไม่ มีอาการผิดปกติหรือไม่ เราคลุกคลีอยู่กับสัตว์เลี้ยง เราสามารถรับรู้อาการของเขาได้ด้วยสายตาด้วยความรู้สึกของเราพี่น้องครับ เขาก็เหมือนลูกคนหนึ่งในบ้าน สมาชิกคนหนึ่งในบ้านของเรา เพราะฉะนั้นเวลาเขาเจ็บเขาป่วยเนี่ย เราจะรับรู้ด้วยใจ รับรู้ด้วยตา รับรู้เลยนะครับ เราจะรับรู้ ถ้าพี่น้องบอกว่าสังเกตยากเหลือเกินนะไม่มีประสบการณ์ พี่น้องใช้ประหลอดวัดไข้เลยครับ วิธีการใช้ประหลอดวัดไข้ก็คือ เป็นประหลอดดิจิตอลนะครับ เสียบเข้าไปในก้นเขา เปิดเครื่องแล้วก็เสียบเข้าไปในก้นเขาใช้เวลาประมาณสัก1 นาทีก็ชักออกมา ดึงประหลอดออกมาอ่านค่าถ้าประหลอดอ่านค่า ถ้าตอนเช้าๆถ้า ประหลอดขึ้นถึง 39 องศานี่แสดงว่ายังป่วยอยู่นะครับ ถ้าระดับ 37 38 อากาศ ถ้าอากาศร้อนๆ 37 38 นี้ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าปกตินะ แต่ถ้าอากาศหนาวมากๆ วัดไปแล้วอุณหภูมิขึ้น 38 ก็ถือว่ายังมีไข้อ่อนๆอยู่นะพี่น้องครับไม่ควรจะปล่อยนะ แต่ปกติแล้วก็ อุณหภูมิร่างกายสัตว์ ไม่ว่าสัตว์มนุษย์นะครับ หรือไม่ว่าสัตว์ไม่ว่ามนุษย์นะครับ ก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ 37 องศานะครับ พี่น้อง 37 องศา เป็นห่วงเหลือเกินนะครับ เป็นห่วงพี่น้องว่าพี่น้องจะไม่เข้าใจ สัตว์พอจะฟื้นไข้เนี่ย บางทีถ้าเรารีบปล่อยเขาเข้าฝูงไปนะครับ เขาจะโดนรังแกด้วยนะครับ พี่น้องเขาจะโดนรังแกแล้วอาการไข้เขาจะกลับมาเป็นอีก เราควรจะเก็บเอาไว้ให้หายให้ดีๆ ให้เขาได้ฟื้นตัว เพราะว่าสัตว์ป่วยการเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวช้า เวลาโดนเพื่อนรังแกเนี่ยครับ พี่น้อง เขาจะหนีไม่ทัน เขาจะได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างอื่น โอเคแหละ ไข้อาจจะหายแล้ว แต่ไปโดนชนซ้ำก็จะไปปวดขาปวดตัว ไปโดนอุบัติเหตุ ไปป่วยเรื่องอื่นอีกนะครับ พี่น้องครับ นะ ฝากเอาไว้นะครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้ตามคลิปสั้นๆ เตือนพี่น้องว่าสัตว์ป่วยอย่าเพิ่งรีบปล่อย ใจเย็นๆครับ พี่น้องใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งรีบปล่อย ดูให้แน่ใจก่อนนะครับ เรายอมเสียสละเลี้ยงดูเขานะเขาจะได้อยู่รอดปลอดภัยเนาะครับพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีสมควรจะบอกต่อก็ฝากดูแลช่องด้วยนะพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจต่อการผลิตรายการลำดับต่อๆไปของซันดาฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ